สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ NaNa Channel ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนกล้วยจะมาสอนทุกคนนะคะ เปลี่ยนหน้าปกช่องบน YouTube ง่ายๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนนะคะ กล้วยจะแจ้งก่อนนะว่ากล้วยเนี่ยใช้ระบบ iOS นะคะ จะใช้ iPad iPhone ในการทำคลิปนี้นะคะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปเปลี่ยนนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีนั่นก็คือ 1. แอป YouTube นั่นเองนะคะ <laughs> ทุกคนจะต้องมีนะคะ อย่างที่ 2 ที่เราจะต้องมีก็คือแอปพลิเคชัน Chrome นั่นเองนะคะ อย่างที่ 3 ที่เราจะต้องมีนะคะ นั่นก็คือรูปภาพหน้าปกช่องของเรานะคะ เราก็ต้องเตรียมเอาไว้นะคะ เพื่อจะเปลี่ยนหน้าปกช่องของเราให้สวยงามนะคะ ขั้นตอนมีอะไรบ้างไม่ยุ่งยากไปทำตามกล้วยกันเลยค่ะ เราเปิดนะคะแอปพลิเคชัน Chrome ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนพิมพ์คำว่า youtube.com นะคะ หลังจากที่เราพิมพ์คำว่า youtube.com เสร็จแล้วนะคะ กดคำว่า go ไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา ทุกคนเห็นจุด 3 จุดทางด้านบนขวาสุดไหมคะ คลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เลือกคำว่าขอเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปค่ะ เสร็จแล้วก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะกดตรงรูปภาพของเราขวามือบนสุดนะคะ กดคำว่าช่องของคุณ กดคำว่าปรับแต่งช่อง เสร็จแล้วนะคะก็จะปรากฏเป็นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้กดคำว่าการแสดงแบรนด์นะคะ ก็จะมีทั้งการเปลี่ยนโปรไฟล์ของเรา เปลี่ยนหน้าปกช่องของเราแบบนี้นะคะ วันนี้กล้วยเปลี่ยนหน้าปกช่อง กดคำว่าเปลี่ยนค่ะ เสร็จแล้วคลังรูปภาพ เสร็จแล้วอัลบั้มค่ะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราเก็บไว้นะคะ เอามาใส่หน้าปกคลิปของเราได้เลยค่ะ กล้วยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยก็จะกดเป็นรูปภาพรูปนี้ค่ะ เสร็จแล้วกดคำว่าใช้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดคำว่าเสร็จค่ะ กดคำว่าเผยแพร่ค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเราอัปโหลดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นตามที่เราอัปโหลดหรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ กดไปที่ YouTube นะคะ กดไปช่องของคุณ ปรากฏเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เห็นไหมล่ะ กล้วยบอกแล้วว่าขั้นตอนง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เชื่อกล้วยสิ แค่ทำตามที่กล้วยแนะนำทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนนะ เห็นไหมง่ายๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้กล้วยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย